กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มีผมกันอีกแล้วโนหนึ่งแห่งการตีตุ่นซึ่งวันนี้ฮะมากับงบเพียงห้าร้อยเท่านั้นเดี๋ยวเรียกว่าวันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแต่ฝากกดไลค์กด sub ไปกันเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแค่นั้นแหละเออไม่มีอะไรเยอะแยะแต่ว่าวันนี้มาเอาความมันฮะคือส่วนตัวล้วนๆเลยอัดอั้นว่ะเออโมโหมันมากเลยเพราะฉะนั้นวิธีการระบายของผมนะเอองบห้าร้อยฮะจะว่ามาละลายก็คงจะได้อยู่แต่ว่างบห้าร้อยเนี่ยบอกเลยว่า ศูนย์จุดห้า ใส่สุดได้เหมือนกันอ่ะผมเล่นหนึ่งแล้วกันเออจะได้แบบห้าร้อยทีฮะจัด
How did you find me?
ไป คือเป็นการตีที่ไม่ต้องสนโลกสนอะไรทั้งนั้นครับคือตีแม่งไป
No, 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 it won't be like this.
เลย อัด เข้าไปเลยเร็วนิ้วท่านเร็วแค่ไหนก็อัดเข้าไปเลยฮะเออตีเพื่อความมัน ล้วนๆคือไม่สนนะถ้าละลายก็คงไม่เป็นไรอ่ะเออเหลือๆช่างเอ้ยได้อยู่นะ
Ah, that's not what a gentleman would do. Can't you move?
ผมอัดเลยครับผมคุณผู้ชมคือถ้ามือมือเร็วเท่าไหนเนี่ยความ พยายามเท่าไหน
Don't covet my wealth.
เนี่ยมันต้องมามันต้องมาผมบอกแล้วมันต้องมา
No, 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 it won't be like that's not what a gentleman would do.
คือถ้ามาอัดขนาดนั้น ไม่มานะอืมหมา
How did you find me?
หมาจริงอะเกมกากเลยอะจริงอะอัด
I will defend my king to the death.
อัดแล้วไม่มา จริง
I will defend my king to the death.
เนี่ย โอ้แต่ว่ามันก็ค่อน ข้าง
Ah, that's not what a gentleman would
เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็ขึ้นครับขึ้นนะไม่เป็นไรมันขึ้นอยู่แต่ ว่าเราก็อัดไป
I is the king of the sea. Did I do anything wrong?
เอ อเนี่ย ผมอัดเลย จริง
Ah, that's not what a gentleman. Not what a gentleman.
ใส่สูตรใส่สูตร
I is the king of the sea.
หืม มือเกร็งท่านผู้ชมนิดนึงใส่สูตรมาดิมาดิกัดฟันมาสิไม่มาว่ะเย็ดโอเคครับนะฮะมันก็จะมีตัวไม่มาแบบนั้นเออเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเราก็อัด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 ไปตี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  ตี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 
Did I do anything wrong?
ตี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 ไงล่ะเร็วดิเร็วเร็วเร็วดิเร็วพระแสงไฟฟ้าเข้าไปโอ้แม่งไม่สะใจวะระเบิดแม่งไม่ค่อยสะใจวะหนึ่งจุดห้าเลยไม่ได้วะเฮ้ย
No, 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 it won't be like No, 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 it won't be like this.
ตีคู่เลยเออ ตีคู่เลยแว ด
How did you find me?
แวดไม่ได้วะสองนิ้วเลยเป็นไงสองนิ้วเกมค้างอ่ะบอกเลยว่ามีเกมค้าง <laughs> ไม่ขึ้นว่ะสองนิ้วก็ไม่ขึ้นว่ะหายไปเลย
I will defend my king to the death.
เฮ้ย ยังมาอยู่เว้ย เพื่อความมันล้วนๆแล้วเดี๋ยว
How did you find me? I will defend my king to the death.
เอ้ ยมันก็สะใจอยู่เหมือนกันเก้าสิบร้อยอ่ะ
How did you find me?
มาดิมาดิมีตั้งหลายตัว เอ
Don't covet my wealth.
อ อีกเวลาอีกเวลาอีกเวลา ปะละ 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 ปะ ละ
I is the king of the sea. I is the king of the sea.
ส่วน ตัวนะนี่ส่วนตัวนะ เมามันล้วนๆเท่านี้ฮะ ถึงจะดูไร้สาระแต่ว่าผมเมามันของผม ตีว่าว่ามัน
How did you find me?
เออผมเป็นคนเล่นท่านผู้ชมไม่ได้เป็นคนเล่นนะ อย่าอินอย่าอินกับผม มาอย่าอินคนเดียวพอแล้ว แล้วเธอคนเดียวพอแล้วอย่า ไม่มา วะท่านผู้ชม
I is the king of the sea.
โอเคไป ร้อยที่ห้าเลยเดี๋ยวปัด ปัดให้เหลือสี่ร้อยก็น่าจะหาย ฮอต คิงนะท่านผู้ชม
I will defend my king to the death.
อุ้ยอ้าวลั่นอีก
How did you find me?
อ้าวกดลัดอีกอะ
No, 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 it won't be like this.
โอเคมา ไปครับผมวอชชิ่งดีกว่า เออเอาความมันวันนี้มามันมันเออจริงก็ได้ได้อยู่แหละได้แบบ ล้างสมองอะเอาง่ายๆคือการตีแหละล้างสมองอะเออเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน อาจจะมีสาระกว่านี้คลิปหน้าอืมบ๊ายบายครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.